สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับเริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตลบไปยี่สิบเอ็ดจุดลบเยอะเลยนะครับโดยดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ จุด ภาพรวมตลาดนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ ห้าหมื่นสามพัน กว่าล้านครับก็ถือว่าเยอะกว่าในหลายๆวันที่ผ่านมานะครับแต่ไปเยอะในในแดนลบนี่สิโดยในระหว่างวันเนี่ยแดงเกือบตลอดทั้งวันครับมีเขียวเช้าๆนิดเดียวแล้วก็ค่อยๆไหลลงมาครับไหลลงมาไม่มีจังหวะดีดที่เห็นทรงแบบนี้เทรดไม่ได้อะเทรดแล้วติดเลยนะครับตรงนี้ลงแบบระยำใจแล้วใครจะเทรดนะโดยสถาบันนะครับขายออกมาสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ล้านนะครับบัญชีหลักทรัพย์ซื้อไปนิดหน่อยครับสองร้อยเจ็ดสิบสามล้านนักทุนต่างประเทศครับขายออกมาเยอะเลยครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านแล้วก็นักทุนในประเทศครับเหมาไปเลยครับ สี่พัน กว่าล้านครับ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านถือว่าซื้อเยอะนะครับในตรงนี้ มาดูกราฟเซตนะครับกราฟเซตได้แท่งแดงมาหนึ่งแท่งยาวๆเลยครับแท่งนี้มุดลงอย่างเดียวเลยนะครับหลุดบริเวณแนวรับสำคัญครับผมให้ไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะบางบกให้ไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า แต่หลุดอ่ะไม่ว่าแนวไหนก็หลุดโดยแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถ้วนนะครับเป็นแนวจิตวิทยาแล้วก็ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย ก็จะมีหนึ่งแนวที่ swing low ตรงบริเวณนี้ครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดมองลงไว้ก่อนเลยนะครับในตรงจุดนี้แม้ว่าเซตอาจจะดีดบ้างอะไรบ้างในสัปดาห์หน้าแต่ถ้ายังอยู่ในเทรนนี้อยู่นะครับจะมองขึ้นไม่ได้เลยจนกว่าจะมี indicator ที่เกิด buy signal เกิดขึ้นตั้งแต่ เขาเกิด dead cross มาช่วงวันที่สิบสองเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เกิด buy signal ของ indicator เลยนะอาจจะมีแท่งเทียนสวนไปบ้างนะครับแล้วก็เราใช้ indicator ที่ค่อนข้างมีความเร็วนะอย่างเช่น อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันนะครับในภาพนี้ก็ไม่ได้เกิด golden cross ขึ้นไปนะครับไม่มี buy signal แล้วเราเชื่อว่าในสัญญา indicator อื่นๆก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเซ็ตโหยากมากๆเลยนะครับตรงนี้มองลงไว้ก่อนนะนะครับพันพันสามร้อยถ้วนนะครับมาดูหุ้นรายตัวนะครับทรงก็ไม่ได้ดีไปกว่าเซ็ตเท่าไหร่ละมันหายากด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกครับเผื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับในบางท่านที่ถือทรงแบบนี้อยู่ตัวแรกครับ ซี พี โอ ครับ พาตลาดลงเลยตัวนี้นะครับลงแบบไม่มีทรงเลยด้วยซ้ำตัว ซี พี โอ หลุดบริเวณแนวรับนะครับอ่าห้าสิบสามบาทนะครับบริเวณนี้เลยนะครับสองแนวเลยด้วยซ้ำนะครับวันเดียวเลยมีอีกแนวนึงที่เขาหลุดมาคือห้าสิบสี่บาทนะครับแนวถัดไปอยู่ตรงไหนนะครับอยู่บริเวณ swing low ตรงนี้ครับห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับแล้วก็ลึกหน่อยนึงครับก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทห้าสิบเพราะนั้นตัวนี้ ในวันจันทร์เนี่ยผมมองว่าน่าจะลงมาบริเวณใกล้ๆสองฐานนี้นะครับแล้วค่อยดูอีกทีว่าจะรับไหวหรือไม่เดี๋ยวถ้าบริเวณ ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าหรือว่าห้าสิบบาทห้าสิบเนี่ยสองแนวรับไม่ไหวเดี๋ยวจะตีฟิโบให้อีกทีนึงส่วนแนวต้านของตัว ซี พี โอ นะครับ ห้าสิบเจ็ดบาท ยี่สิบห้าตังค์นะครับมองลงไว้ก่อนแล้วกันนะครับแนวนี้ก็คือจะไม่มองส่วนเทนเพราะว่าหลุดมาค่อนข้างเสียทรงแต่ก่อนหน้านี้มันก็เคยมีประวัติเหมือนกันนะว่าลงแรงๆเงี้ยแล้วดันมีสวนขึ้นไปได้เลยก็ขอให้มาแบบทรงเดิมแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็ วัดกันไปนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ แต่ก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักลุ้นเหนื่อยหน่อยถ้าถ้าจะรับในช่วงนี้นะครับนะแต่ถ้าดีดผมว่ามันก็จะดีดแรงเหมือนกันสำหรับตัว ซี พี โอ นะครับมาดูตัวถัดไปครับเดลต้าครับเดอะแบกตลาด แบกมาก่อนหน้านี้นะไม่ได้บอกว่าแบกตอนนี้นะครับตอนนี้คือแบกไม่ไหวแล้วครับนะแบกไม่ไหวแล้วเดอะแบกของตลาดหลุดมาเรียบร้อยครับหลุดแล้วพาดัชนีลงเสียด้วยนะครับลงตามตาม ซี พี โอ ไปเลยนะครับ แนวรับถัดไปของตัวเดลต้าผมให้ไว้ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซึ่งใกล้มากแล้วก็ทรงไม่มีทีท่าว่าจะดีดในตอนนี้เลยนะครับแท่งเทียนแดงมาสามแท่งตรงนี้ก็ว่าเป็นแท่งเทียนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักแต่ว่าแนวรับนะครับวัดใจหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็อีกหนึ่งแนวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดครับตัวเดลต้าก็ขอให้ไม่หลุด อี เอ สองร้อยวันในตรงนี้ครับในช่วงหลังนี้ก็เทรดยากหน่อยนะครับถ้าลงดัชนีลงก็ลงเยอะเหมือนกัน อาร์ เอส ไอ อยู่ใน oversold แล้วแต่ก็ยังยังไม่มีสัญญาณดีดกลับนะครับเพราะฉะนั้น เดลต้ายังเทรดยากอยู่ยังเทรดยากนะครับไม่ยังไม่แนะนำในในช่วงนี้นะแต่ก็หรือถ้าใครจะวัดใจวัดหนึ่งสองห้าก็วัดได้แต่ถ้าไม่ไหวก็ต้องยอมนะแต่ลงมาที่หนึ่งหนึ่งแปดนะครับแต่ในหนึ่งแปดน่าวัดกว่านะครับน่าวัดใจกว่าเพราะว่าเป็นแนวรับใหญ่นะครับ ดูตัวถัดไปนะครับกลับ จี ยู แอล เอฟ โอ้กลับลงที่ครับแต่จริงตัวไหนมันก็จะทรงลงๆแบบนี้แหละก็ไม่แปลกนะครับก็คือ เอ่อเรียกได้ว่าเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแหละทรงแบบนี้นะครับ ฐานอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทห้าสิบนะครับส่วน แนวต้านนะฮะหนาเลยครับหกสิบบาทเจ็ดสิบห้านะครับวิ่งในกรอบนี้แต่มันลงนะทรงแบบนี้ลงต่อครับกลับนะครับไปรับแถวห้าสิบห้าบาทได้เลยครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ พี ที ที อี พี เห็นว่าดีเนี่ยนะครับ สวนตลาดมาเลยยี่สิบเอ็ดจุดทำอะไรเขาไม่ได้ นะครับแนวต้านของตัว พี ที ที อี พี ผมมองขึ้นนะทรงอย่างนี้ครับผมมองขึ้นครับ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า นะครับอัพไซด์มีเยอะไหมก็พอมีอยู่บ้างนิดหน่อยครับ แล้วก็ ใครที่ไปซื้อแถวใกล้หนึ่งร้อยสามสิบไม่ต้องซื้อนะแต่ถ้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบกลางๆอะไรเงี้ยยังพอยังพอมีอัพไซด์ยังพอไปได้นะครับยังมีพอมีช่องอยู่แต่ก็ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับสำหรับตัว พี ที อี พี มันก็มีรอบของมันแค่นี้แหละนะครับ คือมันไม่มุดต่ำลงกว่าเดิมก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับส่วนจุดที่จะต้องรู้และต้องยอมนะครับในกรณีที่เขาไม่ผ่าน หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า น่าจะลงมาแถว หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า นะครับ กรอบประมาณนี้เลย พี ที พี คิดว่าไปต่อได้ครับทรงแบบนี้แต่จะไปต่อได้จำกัดนิดนึงนะครับและไม่แนะนำให้ถือยาวมาดูตัวถัดไปครับอินทัช จะดีเหมือนกับไหมส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยต่างกันนะครับมุดลงมานะครับทรงเดียวกันเลยครับทรงเดียวกับตัวกลับนะครับ เอ่อ ลงมาแค่ไหนครับฐานเดิมดีดมาจากบริเวณ เดี๋ยว swing low เดิมเนี่ย เก้าสิบสามบาทยี่สิบห้านะครับ นี่เลย ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสองบาทนะครับไม่น่าจะเกินร้อยได้ง่ายๆแล้วมุดลงครับเก้าสิบสามนะไปดูกันแถวนั้นเลยสำหรับตัวอินทัช ดูตัวถัดไปครับ พี ที ที พี ที ดี นะ พี ที ดี ครับ พี ที อี พี ก็ดีด้วยนะครับ ก็แบกตลาดมาในวันศุกร์นะครับแต่ก่อนหน้านั้นมันก็ไม่ได้แบกนะตัวที่แบกคือเดลต้านะครับโดยส่วนใหญ่นะครับแต่วันนี้ก็วันศุกร์ที่ผ่านมา พี ที พี แบกขึ้นมานะครับมาปิดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตัวแนวต้านเอาแนวต้านก่อนนะคิดว่าขึ้นนะครับคิดว่าขึ้น เอ่อสามสิบสองบาทห้าสิบ แล้วก็ฐานมีสองฐานนะ สามสิบจุดห้า แล้วก็ สามสิบบาทถ้วนนะครับตัวนี้แกว่งประมาณนี้ถือว่าเยอะแล้วครับแกว่งวันหนึ่งบาทหนึ่งอะไรเงี้ยถือว่าเยอะนะครับ มองมองว่า rebound ได้ครับแต่ไปไม่เกิน สามสิบสองจุดห้า นะครับ มาดูตัวถัดไป ซี พี เอ่อตัว ซี พี Extra ครับ ตัว ซี พี Extra หรือว่า ซี พี เอ็กซ์ เนี่ย เอ่อม้วนลงมาแล้วครับโค้งแสดงว่าไปไม่ถึงแนวต้านบริเวณเอ่อสามสิบบาทยี่สิบห้าแล้วก็สร้างแนวใหม่ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยแนวต้านแข็งแกร่งฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะ ยี่สิบเก้าจุดห้า ครับเป็นแนวต้านในรอบนี้ครับแทงไม่ผ่าน แล้วก็บริเวณแนวรับผมมองเห็นอยู่แถวยี่สิบหกบาทนะครับในวันจันทร์น่าจะลงถึงแล้วนะครับแนวเดียวก่อนนะครับสำหรับตัว ซี พี เอ็กซ์ ตรงนี้ มาดูตัวถัดไปนะครับ ซี บี จี จะเละเละไปเหมือนตัว โอ เอส พี ไหม โอ เอส พี ผมไม่ดูให้แล้วเพราะว่าเคยตีพี่โบไปให้เลยครับมันน่าจะลงต่อนะครับตัว ตัว ซี บี จี ก็เหมือนกันอย่างน้อยน่าจะลงมาที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า นะผมว่าประมาณ หกสิบเจ็ดจุดห้า แล้วจะลึกถึงบริเวณโลเดิมตรง หกสิบเอ็ดจุดห้า หรือไม่ ก็ก็ค่อยว่ากันแต่บริเวณ หกสิบเจ็ดจุดห้า ผมว่าไม่พลาดที่จะถึงนะครับ แต่สังเกตว่าแท่งเทียนเขาเริ่มสั้นลงเรื่อยๆแล้วนะ มันเป็นไปได้นะที่ วันวันจันทร์หรือสัปดาห์หน้าแท่งมันจะสั้นลงกว่าเดิมหรือไม่ก็เปลี่ยนสีแต่แต่คงไม่ได้ม้วนขึ้นทันทีนะครับอาจจะย่ำก่อน มันเล็งๆไว้แบบ safe เลยครับหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดจุดห้า หกสิบแปดแถวๆนี้นะครับในรอบนี้ ถ้าหลุดยอมอย่างเดียวครับเพราะมันจะไหลไปหกสิบเอ็ดเลยครับทรงแบบนี้ยังยังเป็นทรงที่ไว้ใจไม่ได้นะครับแต่ ความรุนแรงในการลงมันดูเบาๆลงแล้วนะครับสำหรับตัวเอ่อ ซี บี จี นะอันนี้ก็ สายสวนสายอะไรเงี้ยก็เอาไว้ใน list ได้แต่ผมยังไม่อยากให้สวนตอนนี้นะครับเหมือนมันเบาแต่มันก็มันก็ไม่ได้แปลว่าหมดไปนะครับ volume ก็ยังยังสูงอยู่เลยครับตรงนี้นะยังยังมีโอกาสลงมาได้อยู่หน่อยนึงครับ มาดูตัวถัดไปครับ ไอ วี แอล ไอ วี แอล ก็คว่ำลงมาครับทรงก็พอๆกับตัวกราฟตัวอะไรพวกนั้นนะครับ ฐานมีสองฐานครับเท่าที่เห็นในตรงนี้เลยก็คือ ยี่สิบสองบาทสามสิบแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบนะครับลงมาแน่นอนนะตัวนี้ก็แนวต้านยี่สิบสี่ถ้วนนะครับ ไอ วี แอล ครับดูไม่ยากครับทรงนี้ ดูตัวถัดไปครับคอมเซเว่นนะครับ โอคอมเซเว่นต้องยอมนะไม่ไปด้านบนดีแล้วที่ว่าอยากให้รอการผ่านแนวต้านตรงบริเวณ ยี่สิบสามจุดแปด ให้ได้ก่อนมันผ่านไม่ได้ไม่ต้องเอาเนี่ยนะครับบางคนรีบร้อนที่จะซื้อหรือว่าอะไรตั้งแต่ถ้าเราเห็นแค่แท่งนี้นะแท่งหลังนี้ไม่เห็นนะ บางคนซื้อไปแล้วผมว่าบอกว่าให้ร้อยผ่านตรงผ่านเส้นฟ้านี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเล่นปลอดภัยปรากฏว่าไม่ผ่านเรามุดลงมาอย่างเงี้ยอย่างนี้เทรดไม่ได้ครับใครมีผมว่าต้องคัดจังหวะนี้นะครับ แล้วก็ขีดแนวรับไว้รอได้เลยครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองนะครับแนวรับถัดไปแล้วก็ สิบแปดจุดเก้า นะครับแนวรับลึกนะครับอาจจะลงแค่แนวเดียวก็ถือว่าเป็นโชคดีของท่านถ้าลงไม่ลึกนะครับ ลงแค่แนวแรกแนวเดียวก็รอดีขึ้นมาแต่ดูทรงแล้วเราไม่ได้รู้ว่ามันจะลงแนวเดียวหรือสองแนวแต่ ถ้าแผนหลุดแนวแรกแนวแนวรับที่สองเรารู้เลยครับเราก็ไปดักๆในแถวนั้นก่อนนะครับหรือไม่ก็รอ indicator ก็ได้แต่ทรงอย่างนี้ออกก่อนดีกว่าตั้งหลักก่อนดีกว่านะ แต่ใครมีนะแต่แต่ผมไม่ได้มีนะครับเพราะว่า ผมรอซื้อเมื่อเมื่อเบรกแนวต้าน อี เอ สองร้อยวันแต่มันมันไม่เบรกให้เห็นนะครับเนี่ยก็เลยข้อดีของการรอรอให้ชัวร์รอให้ ให้สวยก่อนค่อยเข้านะครับนี่จะเป็นข้อดีมาแต่ถ้าใคร ลักษณะของการเสี่ยงหน่อยเล่นแบบเสี่ยงผาดโผนหน่อยเนี่ย จังหวะที่เป็นแบบนี้ก็จะมีให้เห็นเยอะหน่อยในช่วงหลังนี้นะครับเพราะว่า ตลาดมันดันไม่ค่อยไปจริงๆกราฟไปดีหักหมดเสียหมดนะครับมาดูตัวถัดไปครับติดล้อเป็นไงบ้างนะมันก็เคยเป็นหุ้นที่ ฟอร์มดีในสัปดาห์ก่อนๆนี่นะครับนะขึ้นขึ้นมา จังหวะนี้ต้องจบแล้วนะครับใครที่เพลินๆผมว่าเดี๋ยวโดนกระหน่ำซ้ำมาในวันจันทร์อีกรอบ ขายดีกว่านะครับขายดีกว่าส่วนแนวรับครับ สิบสี่จุดแปด นะลงมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็แนวต้านนะไม่ได้ไปถึง อี เอ สองร้อยวันแล้วนะครับแล้วก็ ตั้งแนวต้านไปที่ สิบเจ็ดจุดหก ครับเอาไว้เป็นรอบถัดไปแล้วกันนะครับตรงนี้ลงครับตัวนี้นะอย่าเพิ่งไปรับนะครับติดล้อ ดูตัวถัดไปครับ พี ไอ เอส หุ้นใหม่แต่ผมว่ามันแข็งนะ แข็งแล้วมามาจากไหนไม่รู้ครับโอ้ไปได้นะอย่างน้อยเอ่อ แนวต้านอ่ะ หกจุดแปด ผมว่าพอเป็นไปได้ในวันจันทร์เนี่ยนี่เรียกเรียกได้ว่าหุ้นที่ชนะขึ้นมานะผู้ชนะสิบทิศของตลาดเลยนะครับเนี่ย ดูเขียวเขียว เขียวกว่าเขียวแบบผิดปกติเลยเขียวแบบ ตลาดไม่ให้เห็นเลยว่า มีตัวเขียวแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยแบบหายากนะครับเป็นของหายากนะ ไปต่อผมว่าก็ไปต่อครับไม่ว่าจะเป็นไส้ล่างแล้วก็ปิดเต็มแท่งแบบนี้ ถ้าเปิดโดดก็ไม่เอานะผมเปิดโดดผมไม่เอาเลยนะครับอย่างเช่นโดดไป หกจุดหก อะไรพวกนี้ผมไม่เอาเลยนะครับถือว่ามันไกลแนวต้านแหละแต่ถ้าเปิดไม่โดดก็ยังพอมีช่องให้ไปได้ผมว่าไปครับไปได้ แท่งนี้เขาพักฐานนะแท่งนี้น่ากลัวแต่สุดท้ายก็ดีดกลับขึ้นมาได้ครับนี่เป็นเป็นทรงดีดกลับนะครับ อ่า หกจุดแปด ก่อนนะครับอาจจะไม่หวังถึงเจ็ดนะครับแค่นั้นพอละ ดูตัวถัดไปครับ เค เค พี ลงครับตัวนี้ครับสายปันผลสายอะไรก็แล้วแต่ลงลงแค่ไหน ก็เกาะบริเวณเนี่ยอาจจะมีหลุดมาบ้างบางแท่งอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเนี่ยน่าจะลงมาตรงตรงบริเวณห้าสิบบาท ห้าสิบตังค์นะครับแถวนี้เลยส่วนแนวต้าน จะอยู่ที่ราคาห้าสิบสี่บาทห้าสิบนะครับอ่าก็ อ่าลงหาเตียวแต่ตัวลงครับมีไหมมีตัวขึ้นไหมยังไม่มีเดี๋ยวดูกัน นะครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่ อ่าดูให้ถึงท้ายท้ายคลิปจะมีให้อีกตัวนึงนะครับที่ คาดว่าทรงดูดีหน่อยนะครับทรงดีหน่อยวันนี้เจอ พี ไอ เอส ไปตัวหนึ่งนะครับที่ทรงดี มาดูตัวถัดไปนะครับ อมตะอมตะหลุดครับหลุดนะแล้วก็บรรจันทแดงเอ่อน่าจะลงมาแถว ยี่สิบสี่จุดสี่ เลยนะครับผมมองว่ายี่สิบห้าบาทไม่น่ารับไหวนะครับมองลงเลยมองลงเลยแบบแบบ safe ไปเลยหลุด อี เอ สองร้อยวันด้วยดีดไม่ไกลด้วย ลักษณะช่วงหลังนี้ก็แอบหวังว่าจะดีดไกลหน่อยแต่ก็ไม่ไกลตามเดิมครับ ดีดมานิดเดียวนะครับรอบนี้ก็ดีดมานิดเดียวแล้วลงครับอีกรอบนี้ก็ดีดมานิดเดียวแล้วลง ไม่น่าไม่น่าโอเคเท่าไหร่ครับ แนวรับของตัว เอ่ออมตะโอ้ท่านแนวรับลึกอยู่ที่ยี่สิบบาทเลยนะยี่สิบบาทสิบตังค์แต่ตัวนี้วัดใจแนวรับยี่สิบสี่ก่อนแล้วกันครับค่อนข้างอันตรายนะผมว่าใจเย็นก่อนตัวนี้ถ้ามีต้องออกนะตัวนี้หลุด อี เอ สองร้อยวันครับ ถ้าไม่ออกมีโอกาสที่ลงลึกได้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ เอ เอ วี เอ เอ วี แนวรับ สองจุดหนึ่งสอง นะผมขีดไว้รอแล้วผมนั่งดูอยู่นะ หลุดจากบริเวณแนวรับเดิมอะแนวรับเดิมจะอยู่ที่ สองบาทสิบแปดแนวรับมาอยู่ที่สองบาทสิบสองราคาปิดพอดีเป๊ะนะครับแต่แท่งแบบนี้ปิดเหมือนรับไม่อยู่นะปิดโลอย่างนี้นะ น่าลงต่อครับตัวนี้ น่าลงต่อแล้วก็อันตรายทีเดียวครับสองบาทถ้วนเป็นเป้าถัดไปนะครับเป็นเป็นจุดเปลี่ยนสเปรดนะครับเรารู้สึกว่าก็จะเป็นบริเวณใกล้ๆ swing low รอบล่าสุดด้วยนะครับแล้วก็สองบาท นะครับแนวรับถัดไป สองจุดหนึ่งสอง ไม่น่ารับอยู่ มาดูตัวถัดไปครับ พี อาร์ เอ็ม ครับตัวนี้แหละให้เฝ้าไว้นะครับ ถ้าตลาดมันดีนะมันสุกว่ามันเขียวได้แต่แท่งนี้ก็โอเคแล้วครับแม้ว่าจะเหลืองนะผมว่าเป็นเป็นแท่งที่ดีเลย นะครับดึงขึ้นไป เจ็ดจุดหก แต่สุดท้ายมาปิด เจ็ดจุดสาม เดี๋ยวรอถ้าตลาดดีรอม้วนครับเพราะว่าตัว พี อาร์ เอ็ม เนี่ยผมเคยสังเกตก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่เขาจะขึ้นเขาจะมีโดจิที่ก้นฐานเนี่ยค่อนข้างเยอะโดจิคือแท่งเหลืองนี่นะ ค่อนข้างเยอะมากกว่าหนึ่งอันด้วยนะครับอาการแบบเนี้ยเหมือนอาการของการ ลงอ่ะมันมันเบาแล้วนะมันเบาแล้วในเชิงเทคนิคนะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมามันพยายามจะสวนแล้วแต่ว่าตลาดมัน มันไม่ได้เอื้อนะครับก็เลยผิดหวังในเรื่องของสีของมันแต่แต่เรียงตัวโอเคแล้วนะมีฐานใหม่แล้ว เดี๋ยวดูวันจันทร์ครับถ้าเขียวมาได้จัดได้เลยนะถ้าเขียวนะครับถ้าเขียวแต่ถ้าแดงยังไม่เอา แดงหรือ อาจจะย่ำอยู่ตรงเนี้ยนะไม่เป็นไรอันนี้ไม่เอานะกลางๆแต่ถ้าเขียวออกมาขึ้นอย่างนี้เอออย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับไปได้แค่ไหนคิดว่าจะไปได้ประมาณ เจ็ดจุดเก้าห้า หรือหรือกลมๆเลยแปดนะครับไม่เกินนั้น สำหรับตัว พี ไอ เอ็ม ครับก็จับตามองไว้เนี่ยนี่ก็คือเป็นมีโอกาสที่เป็นรอบ rebound ได้แต่ยังไม่มานะครับมาแบบแย่ๆกึ่งๆนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เป็น แท่งเทียนที่ถือว่าใช้ได้แม้ว่าสีจะไม่ได้เขียวก็ตามนะครับดูเหมือนพยายามจะมีเถียงมีอะไรบ้างแต่โดนตบมาเท่าเดิมนะครับ ราคาเดิมมาดูตัวถัดไปนะครับ เอ็กซ์ พี จี เป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วกันครับก็หลายตัววันนี้โหได้ไปสิบกว่าตัวเลยนะ เอ็กซ์ พี จี ทรงแบบนี้ใครที่ดูรายการของเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมองลงครับฐานอยู่แปดสิบเจ็ดตังค์ครับแปดสิบเจ็ดสตางค์เป็นฐานที่แข็งเลยนะครับไม่ไม่หลุดตรงนี้หลายครั้งมากแล้วนะครับแต่ ปัจจุบันนี้มันมันเก้าสิบห้าตังค์เลยมันยังลงได้อีกนะลงได้อีกสักแท่งสองแท่งด้วยซ้ำถ้าลงแรงๆอย่างที่เกิดขึ้นมาสองวันที่แล้วส่วนแนวต้านบาทถ้วนนะครับตรง อี เอ็ม เอ สองร้อยวันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวก็แถวบาทกว่าๆนะครับบาทห้าตังค์แถวนั้นเลยลงนะครับตัวนี้เทรดไม่ได้ครับ เอ็กซ์ พี จี ครับ ตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังเห็นครับเทรดยากนะครับเทรดค่อนข้างยากได้กำไรยากนะครับมีบางวันเบาบางด้วยตลาดครับแล้วก็วันที่ตลาดหนัก volume เอ่อ volume หนัก เซ็ตดันลงเยอะอย่างเช่นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ลงแบบระยำใจแล้วใครจะเทรดนะครับบอกเลยตรงนี้ ใครคือผู้แข็งแกร่งในตรงนั้นใครทนได้นะครับคุณก็จะอยู่กันต่อไปในตลาดตรงนี้ได้นะครับใครทนไม่ได้อาจจะ ปิดจอลงไปทำนู่นทำนี่ไปเพราะมันมันยากจริงๆนะครับในช่วงนี้ การถือเงินสดก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีในช่วงนี้ครับแล้วค่อยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนไปต่อก็ต่อเมื่อตลาดกลับมาดีแล้วแต่ถ้าตลาดยังปักหัวเนี้ย อาจจะแนะนำให้เล่นได้แค่เฉพาะหนุกหนานในวันแค่นั้นนะครับเล่น rebound สั้นอะไรเงี้ยตรงได้เงี้ยแต่ถ้าจะ กะจะซื้อถือยาวเลยเลยอาจจะไม่ใช่ใช่จังหวะนะครับแม้ว่ามันจะลงเยอะนะครับเราเราไม่เคยไปรับหุ้นใน ช่วงที่เป็นขาลงแรงๆนะครับเพื่อที่จะถือยาวเท่าไหร่นักนะครับไม่ไม่ใช่แนวของเรา แนวของเราเราจะชอบที่มันโค้งขึ้นมาหน่อยนึงอะนะครับ นั้นนะชอบมากกว่านะครับก็ครบถ้วนการบ้านนะครับสำหรับวันนี้ในวันจันทร์เราลุยตลาดกันต่อครับผมขอบคุณสำหรับการกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องของเรามุ่งสู่ ห้าหมื่น ซับนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ